ย่าคะล่าสุดมีข่าวว่าคุณแม่สั่งห้ามขับรถอะไรเองแล้ว
ห่วงเลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะตอนนี้ทุกเช้าตอนนี้ไปออกกำลังกายหนูก็ขับเอง แต่ว่ามีช่วงหนึ่งตอนที่เรียนค่ะ ที่ทำงานหนักมากๆทำงานแบบสิบวัน <laughs> มีแค่เจ็ดวัน แต่ว่าแม่ไม่อยากให้ขับรถเพราะว่าตอนที่หนูขึ้นรถหนูจะหลับค่ะ แต่ว่าตอนนี้โตแล้วขับได้แล้ว
เออ เออ
แต่ว่าเขาก็มีแบบว่าเวลาเราจะไปไหนเงี้ยเขาก็แบบว่าต้องมีเขาไปด้วยตลอดไหมครับย่า
<laughs> อ่าเป็นบางที่ค่ะ เป็นบางที่ค่ะ ส่วนมากหนูเป็นคนที่ทำอะไรคนเดียวไม่ได้ ไม่ไม่ชอบ
อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องมีใครสักคนไปด้วยอยู่แล้วค่ะ
แม่ยังเป็นห่วงยังห่วงยังเป็นห่วงห่วง
หนูว่าจะไม่มีวันที่แม่ไม่ห่วงหรือว่าห่วงค่ะอืม
เออเออ
เออ
อย่างเวลาไป hang out กับเพื่อนๆแม่ให้เราขับรถไปเองได้ไหมคะย่า
เออ
ให้ค่ะให้ค่ะ ถ้าถ้าคือหนูอยู่ในเมืองอยู่แล้วค่ะ มันก็ไปได้ไปง่าย
เออจริงเราระวังไงบ้างเราเป็นคนที่แบบว่าชอบง่วงนอนบ่อยๆระวังไงบ้าง
เออคือตอนนั้นยังไม่มีใครให้โอกาสขับค่ะ มันเลยไม่ได้ขับ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็เอออาจจะได้ก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ขับดีนะ หนูขับดีค่ะ
เออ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 
ย่าก็ยังขับรถชำนาญได้ยังหรือแม่ไม่ไว้ใจเราเพราะเรายังขับรถไม่เก่ง
แม่ไม่ไว้ใจหนูมากกว่าค่ะ
อ๋อแล้วขับเร็วอะไรหรือเปล่าย่า
เพราะว่า ไม่ขับเร็วหนูขับช้ามากมอเตอร์ไซค์ยังปีนหนูเลยค่ะ
เออจริงๆได้บอกคุณแม่ไหมว่าเออตอนนี้เราโอเคแล้วกับการขับรถ
โอเคค่ะโอเคค่ะหนูเคยขับให้แม่ให้แม่นั่งแล้วค่ะแม่โอเค
แม่แม่โอเคไหม
แม่โอเค
ยังจำกัดให้อยู่แค่ในกรุงเทพปะคะยาย่า
หนูยังไม่กล้าขับไปไกลกว่านั้นค่ะ
อ๋อระหว่างยาย่าขับไปเองกับพี่ณเดชน์ขับให้อันไหนคุณแม่มันไว้ใจกว่ากันยาย่า
หนูว่าน่าจะพอๆกันทั้งคู่ค่ะ
<laughs> เร็วเหมือนกัน
การเขาน่ากลัวไหม
ไม่นะคะขับดีนะคะขับดีขับดีค่ะ แต่ว่าตามสไตล์ผู้ชายมันก็จะจุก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 นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงมีโอกาสได้นั่งรถพี่ณเดชน์บ่อยไหม
ก็ตอนที่ไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีพี่ณเดชน์ก็เป็นคนขับบ้างนะคะ ตอนที่แม่แม่ง่วงหรือว่าคนขับรถง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ณเดชน์ก็จะขับ
แต่เราเคยมีขับพี่ณเดชน์นั่งไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อยากลองสักรอบ
ไม่เอาหนูว่าเขาต้องแบบว่าบงการอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนที่
ขับจึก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 บ้าง อ๋ออ๋อ
independent woman ค่ะ ชอบแบบว่าขับแล้วก็ตัดสินใจเอง
อ๋อ
ชอบชอบวงการเหรอ
ค่ะ
จะมีแผนไปทำบุญนั่นไหนกับพี่ณเดชน์ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะเอ่อท้ายปีนี้ค่ะ
สิ้นปีนี้
ที่ไหน
สิ้นสิ้นปีค่ะที่เอ่ออุดรค่ะ
อุดร
ติดตามรายละเอียดได้ที่ Instagram ของหนูกับแม่แก้วค่ะ
แต่อันนี้เป็นตั้งอาคารหรือยังไงครับยาย่าหรือ
ใช่ค่ะ สร้างอาคารสำหรับเอ่อปฏิบัติธรรมค่ะ
เออแต่ล่าสุดเห็นยาย่าไปวาดรูปให้กับน้องๆใช่ไหมที่ตะลิโอ
คือเหมือนพยายาม
ว่า
จะทำบุญทุกปีหรือเปล่าโครงการทำบุญทุกปี
ใช่ค่ะทำทำบุญด้วยกันเกือบทุกปีค่ะ คือจริงๆเอ่อแม่แก้วเป็นคนชวนค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณที่เขาเป็นสะพานบุญที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ ให้ให้หนูได้ไปด้วย เพราะไม่งั้นหนูก็คงไม่ได้คงไม่ได้ไปอะค่ะ
อันนี้ทริปนี้ก็คือแบบว่าระดมทุนแฟนคลับให้มาช่วยด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะด้วยค่ะ ก็ที่ที่เราเอ่อขาย flash drive กันไปแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมบริจาคก็สามารถเอ่อบริจาคได้ในในบัญชีค่ะ ซึ่งหนูจำเบอร์ไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าดูใน Instagram ได้
อย่างปีปีหนึ่งย่ากับพี่ณเดชน์จะมีแบบบุญใหญ่ๆร่วมกันทุกปีเลยต้องคืนนี้เป็นความตั้งใจหรือยังไง
อืมเหมือนบางทีแม่แก้วได้วัดหนึ่งที่แบบว่าเอ่อศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือแม่แก้วจะก็ก็จะใจดีชวนเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปีนี้ได้ยอดยังไงบ้างล่ะ
อันนี้หนูยังไม่ทราบค่ะ ต้องต้องให้แม่แก้วบอกอีกที
เพราะว่าเหมือนล่าสุดเพิ่งไปขายพวงกุญแจหรือเป็นอะไรกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขาย flash drive ที่ช่องสามค่ะ ก็ก็ได้ได้เยอะพอสมควรค่ะ
โอเคนะ
จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่